สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมล่าสุดที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมเอาชนะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง เกมนี้นะครับผมบอกเลยว่าทีมปืนใหญ่เล่นแย่กว่าเกมที่เอาชนะเชลซีซะอีก แบ็กซ้ายขวาพลาดบ่อยมากๆ เข้าใจนะครับว่าปกติเป็นแค่ตัวสำรอง แต่ถ้าคุณภาพได้แค่นี้บอกตรงๆนะครับว่าต้องหา backup คนใหม่ ถ้าต้องการให้ทีมพัฒนาไปให้ไกลกว่านี้ สิ่งดีที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับ วิธีการเข้าทำของอาร์เซนอลมีรูปแบบการเข้าทำที่ชัดเจน และน่ากลัวอยู่ตลอด ถือเป็นสิ่งเดียวที่แตกต่างกันของสองทีมนี้เลยล่ะครับ ส่วนอื่นๆแทบจะเหมือนกันหมดแล้วครับ กองหลังมีความผิดพลาดง่ายๆ กลางก็จ่ายบอลพลาด ความผิดพลาดส่วนบุคคลมีให้เห็นเต็มไปหมด โดยเฉพาะตาวาเลสกับเซดริก เรียกว่าเละเทะมากเลยล่ะครับ อีกอย่างที่สำคัญนะครับ ผู้ตัดสินในเกมนี้ตัดสินค่อนข้างผิดพลาดบ่อยมาก มีทั้งที่อาร์เซนอลได้ประโยชน์และเสียประโยชน์นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอาร์เซนอลมากกว่านะครับที่ได้ประโยชน์ โดยที่ลูกแฮนด์บอลของเซดริก โดยส่วนตัวผมคิดว่าควรเป็นจุดโทษ ถึงผมจะเป็นแฟนอาร์เซนอลนะครับ แต่ลูกนี้เขาสมควรเป็นจุดโทษจริงๆ แต่ลูกที่บรูโน่ตั้งใจเหยียบนูโน่ตราวาเลสก็ควรที่จะเป็นแดงเช่นกันครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมแห่งความผิดพลาดจริงๆ สิ่งที่ทำให้อาร์เซนอลชนะเกมนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้อาร์เซนอลชนะนะครับ นั่นก็คือหัวใจของนักเตะที่ต้องการชนะและเล่นเพื่อทีมจริงๆ และมีรูปแบบการเข้าทำที่ชัดเจน และลงโทษความผิดพลาดของยูไนเต็ดได้ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหนึ่ง Subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตคนได้ครับ เกมนี้นะครับ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลจะทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช้อารอนแรมเดลเป็นผู้รักษาประตู กองหลังนะครับกลับมาใช้เบนไวท์จับคู่กับกาเบรียลมากันเยสอีกครั้ง แบ็กซ้ายใช้นูโน่ตราวาเลสเหมือนเดิม ส่วนด้านขวาใช้เซดริกโซเลส คู่กลางยังคงใช้โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่จับคู่กับกรานิตชาก้า ต้องบอกว่า สอง เกมที่เอลเนนี่ได้ลงตัวจริง ถือเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในการช่วยอาร์เซนอลกลับมาชนะได้แล้วครับ ตัวรุกนะครับก็ยังใช้บุกาโยซาก้าเล่นด้านขวา เอมิลสมิธโลเล่นด้านซ้าย และมาตินโอเดกาดปั้นเกมอยู่ตรงกลาง หน้าเป้าก็ยังใช้เอ็ดดี้เอ็นเกเทียเหมือนเดิม โดยเกมนี้นะครับ ผลจบลงที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ทำให้ขยับขึ้นมาอยู่ที่ สี่ ของตาราง โดยมีแต้มนำท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่ สอง คะแนน หลังจากสเปอร์บุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ด้วยรูปเกมที่น่าจะแพ้ด้วยซ้ำนะครับ กลับมาที่เกมของอาร์เซนอลนะครับ รูปเกมโดยรวมเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมแห่งความผิดพลาดจริงๆนะครับ เกมค่อนข้างสูสีอย่างมาก ต่างฝ่ายต่างก่อความผิดพลาดด้วยกันทั้งคู่ และมีความผิดพลาดส่วนบุคคลเยอะมากๆ แต่สิ่งที่ทำให้อาร์เซนอลชนะเกมนี้ไปได้อย่างแรกนะครับ นั่นก็คือวิธีการเข้าทำที่ชัดเจนในการเล่นเกมรุกที่มี pattern เป็นของตัวเอง การต่อบอลสั้น หนึ่งสอง เล่นตามช่องและพื้นที่แคบๆได้ดี ดูมีความอันตรายกว่าแมนยูค่อนข้างมาก และสามารถลงโทษความผิดพลาดของยูไนเต็ดได้ ส่วนอีกอย่างที่แตกต่างกันนะครับ นั่นก็คือหัวใจและความมุ่งมั่นของนักเตะ โดยทั้งเกมนะครับนักเตะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแสดงความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะออกมาได้อย่างชัดเจน ถึงจะมีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะ แต่ความมุ่งมั่นและการช่วยกันในทีม ก็สามารถพาทีมเอาชนะแมนยูไนเต็ดไปได้นะครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับแทบจะเล่นกันไปให้จบจบเกมแค่นั้น ยิ่งในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะครับแทบไม่มีจังหวะหรือความพยายามที่จะตีเสมอหรือพลิกขึ้นนำได้เลยสำหรับผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมนี้นะครับฝั่งอาร์เซนอลผมก็มองว่ามีบุกโยซาก้า มาตินโอเดกาด กรานิตชาก้า และคนสำคัญนะครับ นั่นก็คือโมฮัมเหม็ดเอลรินีที่ช่วยไล่บอลตัดเกมทำให้เพื่อนเล่นง่าย ถือเป็นกองกลางตัวรับจริงๆ ตัดบอลได้ก็ออกบอลง่ายให้เพื่อนเล่นต่อได้ ส่วนตัวรุกอย่างซาก้ากับโอเดกาดนะครับก็สร้างความอันตรายได้ตลอดเวลา ส่วนนักเตะที่เล่นไม่ค่อยดีครับแน่นอนวันนี้ทั้งแบ็กซ้ายและขวานั่นก็คือเซดริกซัวเรสและนูโนตาวาเลส มีจังหวะผิดพลาดค่อนข้างเยอะและมีส่วนทำให้เสียจุดโทษด้วย ซึ่งถือเป็นจุดพลิกผันของเกมเลยทีเดียว ส่วนฝั่งแมนยูไนเต็ดนะครับแน่นอนนั่นก็คือ ซี อาร์ เซเว่น ที่เล่นได้ดีที่สุดและเป็นคนยิงประตูให้แมนยูไนเต็ดด้วย มีการพักบอลและทำเกมได้ดี แต่ก็ไม่สามารถช่วยแบกทีมให้กลับมาชนะได้สำหรับเกมต่อไปของไอ้ปืนใหญ่นะครับต้องออกไปเยือนเวสต์แฮมถือเป็นเกมสำคัญถ้ายังรักษาโมเมนตัมตรงนี้เอาไว้ได้ ก็แน่นอนครับว่าพื้นที่ top four น่าจะอยู่ในกำมือของพวกเขา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหนึ่ง Subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตคนได้ครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ